อันนี้ได้เต็มรถแล้ว
นี่มาปิด
ใส่อันใดฮะ เปิดให้เบิ่งแหน่
<laughs> ตอนนี้จ้ะนี่ ปิดก่อน
แย่บอย
ไอ้นี่มีบ่
บ่มีครับ
ใส่ให้อีพ่อไปสามตัว
เดี๋ยวนี้มาไต่แมงกอกนะคะ ไต่แมงกอก คนนั่น คนหลายคัก <laughs> เบิ่งแสงไฟแล้วพี่น้อง บ้านเมือง โอ้ย ใครก็เอาบุญเด้ แต่แมงกอกก็หลายคือกันนะสัน แมงกอกก็หลาย คนก็หลาย มันจะย้ายไปตำแหน่งใหม่แล้วค่ะ
นิดเดียวเนี่ย
โอ้ ได้พูดละหลายตัวอยู่
หลาย
หน้าที่หยาตะมู หน้าที่หยาตะมู
ขายกิโลละ 1,000 นะคะ ที่ตลาด ที่ตลาดมื้อนี้นะ โลละพัน 700 อย่างต่ำ 700 650 ถึง 700 แต่ว่าถ้าขายย่อยๆ กิโลละ 1,000
ปิ้นได้นะแม่ ปิ้นได้
อันนี้คือแสงไฟคนไต่เด้อ
แม่น
รถกะหลายเพราะรถ โอ้ย มันมืด ไปค่ะ ไปเมืองใหม่ โอ้ย ยาย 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 รถหลายคนหลายนะคะ ไอ้สาวว่าฮะละลงอยู่ ยายเดี๋ยวฝาไปก่อนละ มื้อคืนก็มาบ่
มาตัวครับ
ได้หลายบ่มื้อคืน หมานบ่
ได้โลกว่า
อ๋อ เขาเจ้าขายโลจักบาทจ้ะนี่
จักพัน
โลละ 1,000
โอ้ย ใหญ่อยู่ กูบอกไปเอาเงินแล้ว
ป๊าด เอามาสองถุงสามถุง
ปานนั้นดอก อีละ 80 บาทก็ได้ขายดอก
บ่ คนหลายค่ะ คนหลาย ก็ยายสาวว่าละลงออกจากหนทาง ยังอยู่หนทางอยู่ แต่เบิ่งร้านเหล้าซะก่อน เพราะว่าคิดว่าย่างบ่ไหวนะ เกิบลืมใส่เกิบบูทมาลองดู
นี่ยังล่ะ
ย่างกับขาเดืองดับเดืองดับแล้ว ลืมใส่เกิบบูทมา
แต่นั้นไม่เป็นแล้ว คนหลายแต่กระโดดนะ อันนี้มารอเขาไปไม่เป็นแล้ว มารอเขาไปเป็นน้ำเป็นอยู่แล้ว
กะไต่หาน้ำปลาเหรอพี่ น้ำปลาอ้อย ไต่หาน้ำปลาอ้อยน้อย
ลูกศิษย์มายังลูกศิษย์อะ
ยังเลย
คือว่ามันสิมาอยู่
มันไปหาน้ำหาในอยู่ คน โอ้ย คนเยอะแยะคักพี่เอ๋ย มันก็จะไต่ง่อมๆ อยู่นี่แหละพี่ จี้
ไหนเปิดกล้องเบิ่งมันแหน่ มี จะเห็นเนาะ
มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย แล้วเห็นแล้ว
เห็นอะไรจ๊ะ
เห็นแมงกอก <laughs> โอ้ย ไข่ด้วย มีไข่ด้วยค่ะ
เป็นเนาะ เจ้าที่กินบ่เป็น
มันก็จะเป็นอาการแบบนี้นะคะ แมงกอกอะ ใช่ล่ะ
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
นี่ นี่ แม่น ถ่ายคลิปพี่ โอ้ย กัดมือกู
หนูถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ใช่ นี่นะจ๊ะ มันมุดขึ้นมาจากดิน มันมุดขึ้นมาจากดิน นี่คือมันไข่ มันไปบ่ได้ มันท้องใหญ่พี่
มีอะไรกัน
มันท้องใหญ่ มันไปบ่ได้ นี่
ไปทั่วน้องบ้าน โอ้ย เชื่อใจยากเด้อ บ้านน้องกุ้งกินชุยะชุแนว
อันนี้รูมัน อันนี้รูมัน มันขึ้นมาจากรู มันขึ้นมาจากรู เนี่ย
เอาตัวอย่างกับโตโต้มาใส่เพื่อ
เอาลงไป
เอาเด็กพี่จะมาไหมนี่
มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาไข่แล้ว เราก็จะเอามันนะจ๊ะ โอ้ ตาย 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 ตาย
แถวบ้านพี่ไม่มี
มันขึ้นมาไข่เราก็จะเอามัน
เลยไม่มี ใช่ไหม
ตื่นเช้ามา มาเบิ่งผลงานแมงกอกเด้อ ว่าได้หลายบ่ <laughs> นี่นะจ๊ะ แมงกอก แต่ว่าผู้ใดมักทอดก็ทอด ผู้ใดบ่มักทอดก็คั่วเอา อันนี้คั่วเอานะจ๊ะ ต่อไปตำบักถั่วกินกับขั่วแมงกอกเด้อ
บ่แล้ว ใส่ออกมา
ตำถั่วนะจ๊ะ ตำถั่ว
ว่าอันผู้ปกครองอัน
ใส่พริกนะจ๊ะ พริกปลอดสารเด้อเนี่ย เอามาแต่รีสอร์ท โอ้ย มันสิเผ็ดโพด เก็บออกก่อน
คอยซื้ออีหยังออกตัว แต่ว่าอันว่าใดเสียจักเขาเจ้าบ่เข้าใจคือกันล่ะ ก็จม หมู่ก็จม ตื่นมาเรื่องของมัน
หก หก กำลังจัดโปรอยู่
อันว่าแก้ไขปัญหาน้ำอึดบ่ได้เนี่ย ต้องเปลี่ยนให้ผู้ใหม่มาบริหารซะดอก โอ้ย หลายมื้อไปแฮง
ตำถั่วนะคะ
แต่เพื่อนเจ้าของจมผู้เดียวก็คือสิโพดซะแล้ว เอาอยู่ดีกินดีเนาะ เป็นอากาศร้อนๆ เนาะ อันนี้หน่อยจังได้ไหล
ใส่น้ำปลาร้ายายซ่านะคะ
จะมีครัวซักแต่ผ้าให้หลานหนึ่ง
ต้นทั้งบ้านในอย่างข่อยยังเป็นอะไร น้ำมันไกลเนาะ
เออ แม่นอยู่
ไหลมาฮอด
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงนี้มันข่อยน้ำก็ไหล เขาจบจอได้เดี๋ยวนี้ก็สิสั่งจอเดี๋ยวนี้ล่ะสะดอก อันนี้มันเป็นไปบ่ได้เด้
อันสร้างจะถมบ่
บ่ถม แต่ว่ามันบ่ได้ฮื้อขึ้น มันฝนตก
ใส่มะกอกนะจ๊ะ หรือว่ามะเงก
ก็บ่ได้ใส่ ก็เพิ่นว่าน้ำแซ่บแท้เด้อเนาะ นี่น้ำแซ่บเด้ น้ำอยู่เฮือนอยู่สร้าง
มะนาวเล็กน้อย
บ่มีผู้คน คนลงตก
มะเขือเทศ มะเขือเทศไม่มี ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าคันมีเขาก็ใส่ ผงนัวเขาดิ ใส่ผงนัวเข้าไปด้วย
มันมีน้ำประปามา เพราะว่าน้ำกินแซ่บเด้อนี่ น้ำแซ่บแท้
น้ำปลาเราอยู่ไหน
เออ นั่นล่ะ มัน เพราะว่าตอนนั้นมา พากันมาให้พ่อใหญ่กล้วยลง เพิ่นใจสิขาดเนาะ
มันเลิกอยู่
มันเลิกแล้วมันอ่ำนี่มัน
น้ำปลาเล็กน้อย
เลยว่า ถ้ามีเงินก็
แซ่บแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า คั่วแมงกอกฝีมือยายซ่านะจ๊ะ ปิ้งตับหมูกรอบๆ หอมๆ แซ่บๆ ตำถั่ว ตำถั่ว เอามา มา มา สมาชิกของเราเข้ามา น้องวินโด วิลล่า
สวัสดีครับ
วินโล วิลล่า น้องแฮม น้องตาลนะคะ น้องเตาเป็นประธานแล้ว <laughs> หิวแฮง หน้ามึงคือหยองเลยนะ
แป้งออกเบิดเลย
กินน้ำเนี่ย
มา
เห็นมือมันเหนียวด้วยเนี่ย เนี่ย
อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม โอ้ย ยิ้ม
กันนะ พูดให้มันกันนะ พูดให้นะมึงกันนะ
พ่อใหญ่เดชกับพ่อใหญ่ซูได้กุจีมาฝากบ่ แต่ว่าเบิ่งดู
บ่ได้ขวยดอก ได้คือไต่เอา
ใช่เหรอ
หลายคัก คนไต่คนเจ็บแอว มียาบ่
จุจีค่ะ ขวดจุจี
แก้เจ็บแอว
มันมาฮอดดาบ
มีเจ้าของว่า
ขวดจุจี ขวดจุจี
ใครวะนั่น
อันไหน
นั่นแหละ
จุจีนะจ๊ะ
เพื่อนข่อยอยู่
เราไปเห็นอยู่
ข่อยฆ่าหลานว่าอื่นไปว่ะ
มือเศร้าเศร้าเก็บออกเก็บออกแล้วขึ้นมาหาจะไปเอาเสียมกลัวมันยากไต่เอาข้างหลายค่ะ
บรรยากาศ
เว้ย
ออกไปหาข่อยแล้วมื้อแลงข่อยสิพาไต่
มันขึ้นก็ไปไต่แมงกอก
มีหดใคร
มันกินเป็นอยู่บ่บักกอก
เป็นปั่นกอก
บักกอกมีบ่
บอลู
ครับ บ่
โอ้เด็กการจุจี มือแรงเด้อมือแรงเด้อ
ไปน้ำไปน้ำ
เดี๋ยวอีนั่นนอนลำแพมเด้อมือแรงเด้อยายไปขอจุจีเด้อ
ไปน้ำกันเลย
บอก
โอ้ย
เถียงยายสู้มีแต่ไฟเต็มหนทางอยู่ แย่มากเลยแต่ยาน
หมูไรบ่
ยายสู้
เอาดิยายซ่าไต่เอามือเอาไปไต่มันกินกรอบ มันเช่าออกหรือมันออกหลายหมื่นแล้ว
เจ้าของท่านกินยักเทียอยู่
อันนี้ล่ะ
นั่นน่ะ
กินแล้วสองตัว
มันขึ้นบินพอนารถถอยมันขึ้นบ้านเนี่ยขอย่างรัดมาสวนนี้ทันมันเห็นบินสี่หาตัวที่อยากก็เก็บเอา มาสิออกมาหอดรถแล้วเห็นบินจับเอาได้สองตัวเท่านั้น
เห็นอ้ายบ่อ้าย